สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม โอ้โห วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะฮะ ใน map Grow a Garden นะฮะ ก็ใกล้เข้าอัปเดตมากันทุกที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ทางคุณเจนเดลนะครับ ก็เรียกในส่วนของสถานะนะฮะ อ๋อ ไปละ <laughs> อ่ะ ก็คือเป็นสัตว์สถานะเกี่ยวกับหลุมดำนะฮะ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความสามารถสัตว์เลี้ยงที่กำลังจะเข้ามาในเกม Roblox นะฮะ อ่า ก็คืออัปเดตที่อีกประมาณ สี่สิบ นาทีจะเข้ามาเนี่ย ความสามารถสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตัวไหนน่าสนใจ ตัวไหนน่าหากันบ้างนะครับ เพราะว่าข้อมูลมาไวมากเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ Wiki Grow a Garden นะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่ามาสรุปให้ฟังนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยความสามารถมีอะไรกันบ้าง ไปเลยครับ มาที่ความสามารถตัวแรกกันเลยนะครับผมก็ อ่า เจ้าชิบะนะ อ่า ชิบะอินุนะฮะ อ่า ชิบะอินุนะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็นเจ้าชิบะจิ้งจอกแหละนะครับ ก็น่ารักดีนะครับ โอกาสออกเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น อ่า ไข่นะครับ ไข่ชื่อมีชื่อว่าไข่เซน เซนทีมเอกอะไรสักอย่างนะฮะ เออ ที่ไป ที่ไปอ่านมานะครับ ก็เป็นไข่ เอ่อ ในอัปเดตนี้นะครับ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องอัปเดตนี้ก่อนเนาะ ในอัปเดตเนี่ยธีมน่าจะมาแนวแบบญี่ปุ่นเนาะ อ่า แนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ ก็ตัวแรกนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวแรกเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เนาะ ก็คือเจ้าชิบะนะครับ โอกาสเปิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งเจ้าชิบะเนี่ยความสามารถของเขานะครับ ก็คือเมื่อเราเนี่ยขุดเมล็ดพันธุ์นะฮะ ก็จะมีโอกาสแบบให้เรานึกถึงเจ้าหมาเนี่ย เจ้าหมาเลยนะครับ คล้ายๆกับเจ้าหมาเลยก็คือเมื่อเวลาครบเนาะ ก็จะแบบขุดเมล็ดพันธุ์แบบสุ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งเจ้าหมาเนี่ยเขาจะขุดได้จากซีดตรงนี้นะฮะ อ่า ซีดตรงนี้เลยที่เขาจะขุดได้มา แต่เจ้าชิบะเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าสามารถขุดเมล็ดอีเวนต์นะฮะ หรือว่าขุดเมล็ด หรือว่าสามารถขุดเมล็ดอย่าง Candy Blossom ได้ไหมนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าได้นะ เออ แต่ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะ สำหรับเจ้าตัวชิบะความสามารถก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือมีโอกาสขุดเมล็ดนะฮะ ออกมาเมื่อเวลาครบกำหนดนะฮะ แล้วก็ rate ก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่า rate การขุดมันจะดีขนาดไหนนะครับ ตัวแรกชิบะอินุครับ ตัวที่สองนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของเจ้านิฮอนนะ อ่า เจ้าลิงแล้วกันนะ เออ ผมเรียกเจ้าลิงแล้วกัน มันอ่านว่านิฮอนซารุเนาะ ก็ลิงญี่ปุ่นนะครับ อ่า เป็นลิงแบบออกแบบ อ่า ลิงหน้าชมพูเนาะ <laughs> ลิงหน้าชมพูนะ โอกาสออกที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งเจ้าลิงตัวเนี้ยความสามารถของเขานะครับ ก็สำหรับความสามารถของเจ้าลิงนะฮะ อ่า ลิงนะ ลิง ลิงชมพู ลิงหน้าชมพูนะฮะ โอกาสออก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือเดี๋ยวผมคิดว่าอัปเดตเข้ามาเนี่ยอีกประมาณ สามสิบ กว่านาทีเนี่ย น่าจะมีพวก cosmetic นะฮะ พวกของตกแต่งอะที่มันเป็น อุ๊ย อะไรอะ เฮ้ย สถานะใหม่เหรอ <laughs> สวัสดีนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop นะฮะ ใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden นะครับ ไปดูกันได้ที่ร้าน Nemo Shop นะครับ อย่างที่ผมถือเลยฮะ Raccoon Nemo Shop มีครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ หรือใครนะครับสนใจสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักไปสอบถาม Nemo Shop ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden ขายนะครับ ยังมีในส่วนของไก่ต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น Sunflower ต้น Candy ต้น Dragon Pepper นะครับ สามารถไปเลือกดูกันได้นะฮะ อ่ะ หรือใครสนใจเงินภายในเกมก็ได้เหมือนกันนะฮะ ฝากร้าน Nemo Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ <laughs> อุ้ยยานอวกาศแครอท อู้เท่มากนะฮะ อ่ะ ซึ่งคืออะไรอ่ะ ฟิตแครอท คืออะไรอ่ะ ผม ผมไม่ได้ทำแครอทไว้อ่ะ ผมไปให้เขาทำไมล่ะ <laughs> เฮ้ย ไปกิฟทำไมล่ะ โอเคครับ เราต้องการแครอทจำนวนมาก โอ้ ไม่ทันนะครับผมนะ <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ยานอวกาศแครอทนะฮะ ให้เอาเราแครอทไปวางนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้อะไร <laughs> ใครได้อะไรก็คอมเมนต์บอกไปได้นะฮะ อ่ะ ต่อกันเลยนะ สำหรับเจ้าลิงหน้าชมพูนะฮะ เดี๋ยวอัปเดตเนี่ยน่าจะมีเกี่ยวกับ cosmetic น้ำพุนะฮะ ก็คือเมื่อเวลาครบเนาะ เจ้าลิงตัวเนี้ยจะเดินลงไปแช่น้ำร้อนในส่วนของเรา เราน่าจะต้องวางไว้นะครับ หลังจากที่เขาแช่น้ำร้อนเสร็จเนี่ย มันจะมีแบบความสามารถที่จะแบบเพิ่ม passive ให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย ภายใน ภายในส่วนของเราเนี่ย อาจจะเพิ่มแบบเล็กน้อยหรือว่ามากนะฮะ ซึ่งตรงนี้ดีมากเลยนี่ฮะ เฮ้ย สถานะ Children กับ Frozen กลับมาแล้วนะครับผมนะ <laughs> สำหรับเจ้าลิงนะ ก็คือจะเพิ่ม Passive Skill ให้กับสัตว์เลี้ยงในส่วนของเราได้เนาะ อ่า คีย์หลักนะฮะ คือเจ้าลิงเนี่ยต้องไปแช่ในบ่อน้ำพุร้อน เราต้องมีบ่อน้ำพุให้เขาไปแช่ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเจ้าลิง โอกาสออก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวต่อมานะครับผม ทานุกินะ อ่า ทานุกินี่ โอ้โห น่ารักมากนะสำหรับตัวนี้ ก็เรียกได้ว่าแบบ ผมว่าหลายคนน่าจะอยากได้โอกาสเปิดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เมื่อเวลาครบกำหนดเนี่ย เขาจะไปก่อกวนนะฮะ เออ ไปก่อกวน ซึ่งการก่อกวนเนี่ย มันจะเป็นการก่อกวนในส่วนของคนอื่นนะฮะ ก็คือเหมือนผมไม่มั่นใจว่าการก่อกวนคือการขโมยหรือว่าการแบบทำอะไร อันนี้ผมไม่มั่นใจ เออ หรือการขโมยผลไม้ไหม คล้ายๆแรคคูน แต่เขาเขียนไว้ว่ามันจะทำการก่อกวนในสิ่งต่างๆนะฮะ อ่า แบบสุ่ม อ่า ใช้คำว่าแบบสุ่ม อาจจะขโมย อาจจะลบสถานะ หรือว่าอาจจะเป็นการแกล้งอะไรพวกนี้สำหรับเจ้าทานุกินะครับ โอกาสออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมาจริงๆก็ต้องมาลองใช้ว่าการก่อกวนเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมนะ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับสำหรับเจ้านกนะ นกกระเรียง <laughs> นกกระเรียง ใช้คำนี้เลยนกกระเรียงนะฮะ อ่ะ ก็ชื่อเขามันจะเรียกยากนิดนึงนะ ทันโซสึ ทันโซสึอุรุ นกกระเรียงนะ อ่านกกระเรียงนกกระเรียงแดงนะฮะอ่านกกระเรียงโอกาสเปิดได้เนี่ย สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งความสามารถของเจ้านกกระเรียงเนี่ย ซึ่งความสามารถของเจ้านกกระเรียงนะครับเมื่อเวลาครบกำหนดเนี่ยเขาจะปล่อยนะครับพลังงานเนี่ยออกมานะฮะซึ่งพลังงานตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำการเปลี่ยนนะครับสวนของเราเนี่ยนะผลไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยมีโอกาสให้ติดสถานะ อ่าน่าจะเป็นสถานะใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะก็เดี๋ยวต้องรออีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเจ้านกกระเรียงโอกาสออก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่ะตัวต่อมานะครับก็ถือว่าน่ารักเหมือนกันเจ้ากัปปะ อ่ากัปปะครับผมนะเจ้ากัปปะโอกาสเปิดได้จากไข่ Zen Egg นะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเจ้ากัปปะตัวเนี้ยถามว่าเป็นยังไงนะฮะความสามารถของเจ้ากัปปะตัวนี้นะครับก็คือเมื่อเวลาครบเนี่ยเขาจะทำการสุ่มเนาะอ่าพ่นน้ำเนี่ยใส่ต้นไม้นะครับอ่าต้นไม้ผลผลไม้เนี่ยให้ติดสถานะเวทนะซึ่งถ้าต้นไหนเนี่ยติดสถานะเวทแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากสถานะเวทให้เป็นบูนดิตนะฮะก็สถานะจันจันจันสีแดงอะนะเออบูนดิตบูนดิตเนาะอ่ะก็ถามว่าดีไหมก็ก็ถ้าใครอยากหาสถานะบูนดิตที่มันหายากก็ใช้เจ้า เฮ้ยผล candy ยักษ์ไปขโมยผลดีกว่า เออ โอ้ Robux หมด ใครกำลังมองหาร้านเติม Robux ราคาถูกต้องมารุช็อปโนหนึ่งเท่านั้นนะฮะสนใจสามารถทักแฟนเพจไปสอบถามมารุช็อปโนหนึ่งได้เลย Robux ราคาถูกที่สุดนะครับผมไปจัดกันได้เลยครับที่มารุช็อปครับตัวกัปปะนี้ได้เหมือนกันนะฮะแต่สำหรับผมก็เฉยๆเนาะมันไม่ได้คูณแพงขนาดนั้นนะสำหรับบูนดิตน่าจะคูณสี่เองนะครับผมนะอืมตัวสุดท้ายแหละอันนี้ว้าวมากแล้วก็เป็นไฮไลท์เลยนะครับโอกาสเปิดได้จากไข่ ใหม่นะครับไข่ Zen Egg เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จริงไหมนะฮะเอออย่างปกติมันจะแบบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเออ ศูนย์จุดห้า นะฮะอะไรประมาณนี้แต่นี่คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะฮะก็เรียกได้ว่าโอกาสออกยากมากสำหรับเจ้า คิซึเนะจิ้งจอกนะฮะก็คือจิ้งจอกแบบ ให้อารมณ์จิ้งจอกเก้าหางอะประมาณนั้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้เนาะซึ่งเจ้าจิ้งจอกตัวเนี้ยเป็นระดับ Prismatic นะฮะในวิกิเขาเขียนไว้ว่าเป็นระดับ Prismatic ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่เคยมีระดับ Prismatic เลยนะครับเต็มที่ก็คือมีแค่ ดี วาย นะ Prismatic ก็คือเนี่ยมันจะเท่ากับผลไม้อะนะต้นไม้เนี่ยครับเฮ้ย Beanstalk นะอ่า Beanstalk เนี่ยเห็นไหมฮะก็จะเป็นระดับ Prismatic สัตว์เลี้ยงที่เราเห็นเต็มที่ก็ ดี วาย แต่ ที่เขาเขียนในวิกิ Prismatic เดี๋ยวต้องมาดูว่าจริงไหมนะครับซึ่ง ความสามารถของเจ้าจิ้งจอกนะฮะซึ่งความสามารถของเจ้าจิ้งจอกนะครับเมื่อเวลาเนี่ยครบกำหนดนะฮะเขาเนี่ยจะไปอย่างสวนอุ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรเดี๋ยวก่อน <laughs> นะ คืออะไร โหวตเหรอ อ๋อ ดิสโก้ อ๋อ ให้โหวตสถานะทุกคน อืม โอ้ อันนี้คือ black hole อ่า มีซอมบี้ black hole ดิสโก้ black hole ดิครับ รออะไร <laughs> มีแบบนี้ด้วยนะ ประตูญี่ปุ่นนะฮะ อ่ะ สำหรับเจ้าจิ้งจอกนะฮะ ความสามารถของเขานะฮะ ก็คือเมื่อเวลาครบกำหนดเนี่ย เขาจะวิ่งคล้ายๆแรคคูนเลย วิ่งไปส่วนของคนอื่นและขโมยนะฮะ ซึ่งก่อนที่เขาจะขโมยเนี่ย เขาจะมีโอกาสในการสุ่มนะฮะ ให้ผลที่เขาขโมยมาเนี่ย ติดสถานะ สอง สถานะนะ ก็จะเป็นสถานะอันใหม่ สอง อันนะฮะ เออ ก็แล้วแต่ว่าจะติดอันไหนนะฮะ ก็จะมีอย่าง อ่า ชักรานะฮะ ฟ็อกไฟอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะ เออ อ่า เชคราอะไรพวกเนี้ย ก็ ก็ต้องไปลุ้นนะ ว่าจะติดอย่างสถานะไหน แล้วก็จะขโมยมาให้กับเราเนาะ เออ โอ๊ย ติดซอมบี้อ่ะเนี่ย <laughs> ซอมบี้ชนะนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับความสามารถสัตว์เลี้ยงใหม่ทั้งหมดนะฮะ ซึ่งมันอาจจะมีการแปลผิดหรือเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เบื้องต้นนะฮะ ข้อมูลที่ได้มาก็ประมาณนี้เลย อุ้ย คุณเจนเดลนะ สถานะซอมบี้เท่มากนะฮะ ก็ เอ่อ นะผมเป็นซอมบี้ไปแล้วครับผม <laughs> เดินเป็นซอมบี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ